ตอนนี้เข้ามาสู่ในเกมที่สามมาดูว่าเมียนมาจะตีไข่แตกได้หรือเปล่าเนี่ยหรือจะเป็นประเทศไทยเนี่ยที่ยังยืนหยัดนะ เอาความได้เปรียบแล้วก็ความตึงเนี่ยนะครับจนถึงเกมสุดท้ายเลยนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงในเกมนี้พร้อมแล้วนะครับในเกมคู่ที่สามนะครับผมรัตมาร์คนะครับทำหน้าที่ผู้บรรยายเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสนุกจะตึงจะเด็ดจะมั่งไหนและนี่คืออารีนาในเกมสามพร้อมแล้วไปลุยกันเลย let's go เอาละครับตัดเข้าสู่ในเกมคู่นี้ครับกับอารีนาครับในคู่ของประเทศไทยกับเมียนมาในเกมสุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้วนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงในเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์เนี่ยใครด้วยดูอยู่กดไลค์พี่หน่อย กดไลค์กันหน่อยกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับสปลาวันที่ยี่สิบแปดนะอ่ะเนี่ยครับฝากด้วยนะสำหรับใครที่อยากคัดเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับก็ไปคัดได้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนะหัวใจให้กันรัวๆหน่อยเร็วหัวใจกันรัวๆหน่อยนะครับในฝั่งของเมียนมานะครับเมียนมาก็นะครับเลือกแบนตัวอย่างแฟนนี่กับรูบี้ออกไปครับแล้วไรอัพเมียนมาเนี่ยมีน้องเอ็กซ์ฟอร์เซมโบรจาก จี ที เอ ฟ โนแมนเนี่ยมาโคจาก อาร์ เอส จี ครับมีน้องนากี้ครับโมไมบรารีจาก จี ที เอ นี่คือผู้เล่นของเมียนมาส่วนในฝั่งประเทศไทยมีน้องซอ วาย ซี ครับน้องดินรอสครับจาก เอ็ม วาย อาร์ แซกกี้ครับ พี ซี อี ครับแล้วก็มีโนเนมครับคนที่ห้าเป็นน้องซินโดครับจาก อาร์ ที เอส นี่คือผู้เล่นของประเทศไทยเดี๋ยวประเทศไทยเลือกแบนเป็นมนุษย์ทอกับเรื่องไทยเกียวออกไปครับ โอ้บ้านดำไหลบินนะหน้าไหลบอก <laughs> ถูกต้องฮะ <laughs> เมียนมาเอาเวกซันน่ามาครับเมียนมาเอาเวกซันน่ามาครับในเกมนี้ครับ เมียนมาต้องการ เวกซันน่าที่เอามาเล่นใน teamfight แล้วก็มาเติม damage เอ แอล อี damage เวทเนี่ยครับแล้วก็ในฝั่งของประเทศไทยครับฟารามิกครับตัวพยุงไฟเลยครับแล้วก็ลาเซลอเนี่ยครับ ดูเมียนมาเปิดฮีโร่มาแต่ละตัวนี่คือตึงๆทั้งนั้นนะโอ้โหน่ากลัวมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ ไมโนทอร์หรือจะเป็นในฝั่งของอ่า ไทยอ่าไทเกียวนะที่เมียนมาก็ถนัดแต่ก็โดนแบนออกไปนะครับในฝั่งของเมียนมาครับโยนไปกล็อกครับโอ้โหกล็อกแล้วก็เดียลอส อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแล้วครับในเกมนี้ครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมมาบ้านฟ้าเนี่ยน่าไหลบอกผมมาบ้านฟ้านี่ไงเฮียเออ แบน เออมันมันสนุกเกินไปครับเขาเลยติ๊กตอกตอกก็เลยแบนครับ <laughs> แบนอะไรก็ไม่รู้ครับแหม ต้องบอกเลยว่าติ๊กตอกตอกนี่แบนมั่วตลอดเลยนะ นะครับ อ่ะตอนนี้ในเกมที่ ในเกมที่สามครับประเทศไทยก็เลือกแบน อ่าเลือกดาฟเลือกแบนกันอยู่ครับประเทศไทยก็เลือกมาเป็นชูกับเอ่อครินเนี่ยครับในฝั่งของเมียนมาก็เลดลี่กับโนแลนครับแต่ว่ายังต้องการป่าตัวที่ดีกว่านี้ครับเลือกเป็นมาทีดีกว่าครับในตัวสุดท้ายของเมียนมาครับ โอ้ตอนนี้หัวใจกันเข้ามาได้นะฝากกดหัวใจกันด้วยนะหัวใจก็รัวๆเลยนะตอนนี้กดไลค์กดแชร์กันเข้ามาเนี่ยครับอย่าลืมนะกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีคนดูที่เข้ามาทุกท่านเลยนะครับสวัสดีคนดูนะครับตอกตอกคือบินไปแล้วนะ <laughs> นาไลท์ถามว่าตอกตอกไปไหนคนดูเป็นร้อยเนี่ยตอกตอกบินนะไม่รู้อยู่ดีก็บินนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าครับในฝั่งของประเทศไทยครับตัวท้ายเป็นฟรังโก้ครับ แอนฮุกกับบรอดี้ฮันครับ สวัสดีจ้า เนี่ยยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์นะทุกคนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะเราอยู่ในเกมสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงจบนะครับ Arena เนี่ยเราก็จะมีเล่นเกมกับคนดูด้วยหนึ่งเกมนะวันนี้ว่าจะเล่นเอสเตท skin ใหม่นะโอ้โห เอสเตท skin ใหม่เนี่ย เอสเตท skin ใหม่นะทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทักทายเข้ามานะฝากกดหัวใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ เนี่ยไอ้หมารอแท้โอ้โหไอ้ก็รอเด้อ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าคนดูครับช่วยกันแชร์ได้อย่าลืมนะขอสักสามร้อยคนถึงไหม สามร้อยคนเกมนี้ถึงหรือเปล่าช่วยกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวรอเลย อ่ะตัดเข้าสู่สนามนะครับในฝั่งของเมียนมาแล้วก็ในฝั่งของประเทศไทยใน เกมสุดท้าย
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
นะครับเมียนมาและประเทศไทยมาแล้ว
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
ดู line up ในฝั่งของอ่า เมียนมานะครับเมียนมาก็จะมีกร็อกนะครับโรมิงนะครับเปลี่ยนรายการเป็นเร็กซ์นาครับ jungle เป็นมาทิสครับนักยิงเป็นเลดลี่ส่วน offlane เป็นเดียนลอนครับ ประเทศไทยครับประเทศไทยด้านบน offlane เป็นชูครับแล้วก็มีอ่าหน้าของฟารามิกเนี่ยฟารามิกเลนกลางครับแล้วก็ลาเซนลอสครับไฮเปอร์ฟรังโกโรมิงครับด้านล่างคลินครับต้นเกมครับ ในฝั่งของเด็กไทยครับเด็กไทยกับเด็กลาอ่าเด็กไทยกับเด็กเมียนมานะ เด็กเมียนมาก็ด้านล่างก็พยายามที่จะต้องการของครับแล้วก็ต้องการเงินครับเลดลี่ครับ late game ห้าเย็นแรงครับแต่ฟรังโก้ครับเดินหาอะไรครับจะเข้าไป gank ไอฮุกไม่โดน จะไปยิงใส่ เลดลี่ก็ มีกรอกคอยมาช่วยครับฟรังโก้ก็โดนต่อในระยะไกลอยู่พอสมควรครับด้านของเลดลี่ครับ โดน Power of Nature ครับ อ่าไอฮุกไม่ถึงครับ นี่ครับฟรังโก้ครับแล้วก็ด้านบนครับมีชูครับยืนคนเดียวเวกซ์นาก็ไปป่วนครับ อาจจะต้องการปิด offlane ก่อนนะเพราะถ้าเกิดได้ offlane เนี่ยจะเล่นเต่าได้ครับดูจากการเดินเกมของเมียนมาต้องการเต่าครับโอ้ยแล้วไป flicker มา flicker กลับไม่โกงแล้วฟารามิกเข้าไปลากครับ damage ฟารามิกไม่พอครับโนแมนครับชูต้องกลับครับดองซิโดครับจากอาร์ทีเอสรีคอกลับไปแล้วครับเดียลอสก็เจ็บหนักลาเซลอสเข้าไปแฟนทอมแล้ว first blood แรกเป็นลาเซลอสของประเทศไทย แซกี้จาก พี ซี อี ครับโอ้ slow ครับยาวๆเจอมาทีเข้าไปลำมันคอย กรอกเข้าไปโซนได้ Power of Nature ครับอัสราราไปขัดใส่ฟรังโกครับมีมาทีสครับโอ้โหที่ลำใส่ตรงนั้นแล้วเรียบร้อยครับมาทีสใส่ดิซิเมนชั่นครับผู้เล่นของประเทศไทยแต่โดน damage คืนทันทีครับชูไล่เตะเก็บน้องกรอกไป สองต่อหนึ่งเด็กไทยก็ไม่ยอมเมียนมาเหมือนกันเนี่ย ดึงเต่าออกมาก่อนครับเมียนมาครับโอ้ต้องการ object อย่างเต่าครับนี่ครับคือสำคัญมากนะ object ในเกมนี้ครับ สวัสดีน้องๆทุกท่านเลยครับและเรียบร้อยครับเป็น เดียนลอสครับที่ไล่เก็บชูได้ครับสี่ต่อสามครับแล้วไฟสี่สี่ flicker มาไม่โดนเดียลอสก็ไปเจาะเกาะใส่นอลอสเซลอสสไลด์ยาวๆครับมาทีสเข้าไปลำเออร์ซูราร่าครับนี่ครับมีมารอนคอยและดิซิเมนชั่นเดี๋ยวปิด job ครับ combo คอมจอยของมาทีส stun ทันทีไอเทนอลการ์ดก็เวกสนาโอ้ไมปราบีครับเล่นเวกสนาเก็บนั่งของฟารามิกออกไป มีแอนเทนอลการ์ดครับไล่นั่งชินโดอะโอ้โหเล่นยากครับตอนนี้ครับ ประเทศไทยโดนผลักแล้วก็โดนไล่เก็บในบริเวณเต่าครับทำให้เมียนมาเนี่ยได้เต่าครับ ไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือว่าจะเป็นการเดินเกมตอนนี้เมียนมาก็จะได้เปรียบครับการเงินทิ้งห่าง สองพัน ครับเกมนี้ของเมียนมา โอ้สวัสดีสามร้อยคนดูถึงแล้วครับตอนนี้สามร้อยคนดูถึงแล้วครับสี่ร้อยคนดูจะมาหรือเปล่าในเกมสุดท้ายฟรังโกเล่นอยู่ด้านล่างครับเลนลี่ต้องการของครับเมียนมารู้อยู่แล้วครับพยายามจะ play safe ครับแล้ว wind walk ครับเห็นฟารามิกส์ มาโคเช็คก่อนเลยครับแม่คือ break wave ครับนี่ครับเพื่อการกั้น creep ครับเพื่อให้ creep ขึ้นช้าครับแล้ว sniper จากเลดลี่ครับส่องใส่เจอฟังโก้ครับ true damage ต้นเกมยังไม่เท่าไหร่ครับเพราะนั้นแล้วอย่าให้เมียนมาได้เลยเด็ดขาดว่าเมียนมาเนี่ยมีเลดลี่ครับถ้า late game มา true damage ยิงแรงมากๆครับ กัน barrier ครับกรอกกด Power of Nature ครับไปเจอเราฟรังโก้ครับซ้ายมีฟรามิครับกดมาอะไรครับฟรามิเข้าไปเล่นพร้อมกระชากวิญญาณเอชโนกัดด้านหลังครับน้องเนื้อทะเลมครับเข้าไปชุบใส่เลดลี่ยิงเจาะ true damage เสียเราฟรังโก้กับเมียนมาเมียนมาโถมยาวๆประเทศไทยสองคนมาเดียลอสเทรดเราชูด้านบนได้ด้านล่างยังมีประเด็นอยู่ประเทศไทยเข้ามาโดนดีเซเมนชั่นครับอัดเข้าไปเคลียร์เก็บหน้าของคลินออกไป โอ้โหมาทีครับใส่ดิซิเมนชันครับส่วนด้านบนลาเซลอสก็ไปเก็บเดียลอสคืนครับ โอ้โห counter attack กันมันๆเลยครับในเกมนี้ของเมียนมาและประเทศไทยครับ โอ้บ้านดำนี่ไม่ต้องพูดถึงครับมืดตึบอะ โอ้อะเขียนขีมันต่อครับ เมียนมาโดนกระชากเข้าไปครับ ฟารามิกก็ต้องพยายาม protect เลนกลางครับคือจะไม่จะไม่ต้องการเสียเลนกลางก่อนแบบเมียนมาอยู่แล้วครับประเทศไทยเพราะถ้าเสียเลนกลางเล่นยากครับโอ้แล้วโดน มารุ่นคอยลำเข้าไป แซกกี้ถึงก็ต้องใช้เป็น Phantom Slash ออกไปครับ อ้าวไปเจอฟังโก้ครับ Power of Nature ครับมีครินครับอยู่ในพุ่มครับไล่ต่อใส่มาโครครับไอรุกจากด้านซอไวซี สี่คนด้านล่างจะต้องปิดเลยครับโอ้ยลาเซลอสโดนครับอ้าวแล้วไปโดนวินชาร์จของกรอกเลดลี่ยิง true damage ครับลาเซลอสต้องรีบเล่นกับเลดลี่เลดลี่ก็วินวอล์กได้ครับฟรังโกบริหารมานอตเลมของฟรามิกเข้าไปฮิวใส่เพื่อนโดนเวกซนากดเอทนอลการ์ดเดียวเสียหายเลยครับประเทศไทยโดนโถมทันทีครับเป็นเวกซนากับนอฟรังโกไปเลดลี่ true damage ครับพร้อม skill ของเวกซนาครับ double kill จากเวกซนาเก็บลาเซลอสครับฟารามิกไล่เก็บนอของกรอกและโดนอย่างต่อเนื่องประเทศไทยไม่น่าจะไหวแล้วฟารามิกครับ double kill เก็บนอเวกซนาโดน sniper จากเลดลี่สอง true damage double kill จากเลดลี่ของเมียนมา โอ้โหนี่ครับ sniper ยังส่องไม่พักครับบอกเลยว่ายิงทะลุเกาะหมดครับดูครับสองทีคือเริ่มเจ็บแล้วครับเลดลี่ครับยิงใส่หน้าของชูไปเกือบดับครับ โอ้เมียนมาอาศัยจังหวะตรงนี้ครับไล่เคลียร์เต่าทันทีครับเป็นมาทีครับ Explore Chamber จาก ที ที เอ เชียร์เต่าไปได้ขอคนละหนึ่งไลค์ตอนนี้ใครเชียร์ไทยพิมพ์ไทยครับใครเชียร์เมียนมาธงเมียนมาเนี่ยเมียนมาเมงกะลาบาโบเมียนมา
Geri çekilene kadar.
มาทีครับมากับเวกซันน่าครับพร้อมกับกรอกครับจะเข้าไปป่วน blue buff ของประเทศไทย มีฟังโก้รอใช้แอนฮุกครับจะดึงเข้าป้อมครับลาเซลอสรอลัดออบเจกครับแล้วได้หรือเปล่าตรงนี้โอ้ยวินชาร์จของกองเข้าไปอัดพร้อมกับแอนโทนอการ์ครับนัทเลมชุบไว้ครับยื้อไปประเทศไทยกับเมียนมาแล้วเป็นลาเซลอสเก็บมาถึงเอาไว้เดียลอสได้ tower ในเลนบนอย่าเผลอเด็ดขาดครับประเทศไทยอย่าเผลอโนโนแมนดันแล้วครับแต่ด้านล่างไปเสียกับประเทศไทยประเทศไทยได้มาสองครับแล้วฟังโก้ไปเก็บนอกไว้ซันนาแล้วลูกสองช็อตกันมาตายหายเลยโอ้ยแล้วเดียลอสเหมาหมดเลยครับกลายเป็นเดียลอสครับอู้เก็บไปยังเยอะเลยครับโนโนแมนของเมียนมา โอ้โหเดียลอสครับมาได้ถูกจังหวะเสียไปถึงสามตัวครับประเทศไทย โอ้โห ช็อตนี้ต้องบอกเลยว่ามาทันเนี่ยนอร์แมนเนี่ย โอ้ชูด้านบนครับเกิดมาอีกครั้งครับประเทศไทยครับตรงกลางเสีย tower เลยกลายกับเมียนมาสังโก้เช็คในพุ่มแล้วครับ ยิงยาวๆครับห้าคนของประเทศไทยครับยังไม่ไปไหนครับ โอ้เดินเข้ามาครับไดลอสครับเข้าไปเจาะเกาะใส่ซอไวซีครับโดนครับใส่เข้าไปโดน damage ของเอ็นชแนลการ์ดของเวกซาร่ากรอกเก็บชูไปได้เดอะเวย์ออฟดาก็ไล่เตะใส่ผู้เล่นของเมียนมาแต่ทำอะไรเรื่องของมาทิสไม่ได้ครับดาเรื่องของมาทิสไล่เก็บใส่ชูรอใช้อสุราไรครับกับบอลคอยครับไล่ลำมาทิสไม่เลือกที่จะเข้าไปแต่ใช้ sniper จากเลดลี่ครับเข้าไปซองใส่ฟราบิกส์ ลำบอลคอย ยาวๆครับเพราะว่าลด damage ครับ เอ็กซ์ฟลอเซมเบอร์ครับในอยู่ในฐานะที่มาทิสเนี่ยลำอยู่คือไม่ต้องกลัว damage ครับ เนี่ยครับลดไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วหายตัวมาแล้วฟรังโก โอ้โหโดนฟรังโกแอร์ฮุกเช็คครับ ตอนนี้อยู่ที่หัวจิตหัวใจครับลาเซลอสครับสไลด์ครับโดน damage เอาแล้วโดนก๊อกวินชาร์จครับแต่ว่า damage ไม่พอครับเป็นลาเซลอสเก็บร่างของกอกไปลาเซลอสเข้าไปไหลหลวงตัวด้านหลังเสียเลนลี่กับลาเซลอสทำสวยกับประเทศไทยประเทศไทยกับเมียนมาด้านล่างมามาทิสติดดิซิเมชั่นไหลไปสองครับมาทิสเก็บร่างฟรอมิก็เป็นลาเซลอสทูบิลเก็บเวกชนะไปได้ชูได้มาทิสและเกมเหมือนจะเป็นฝั่งของประเทศไทยเลนกลางเดียลอสเคลียร์ tower ล่าครับ โอ้น่าจะมาอยู่นะประเทศไทยนะน่าจะมาอยู่นะ เกมนี้ประเทศไทยจะไหวกับเมียนมาหรือเปล่าแล้วโดนสไตล์เข้าไปแต่เหมือนจะต้องหลบครับ damage ไม่พอครับประเทศไทยเคลียร์รอเลยครับลาเซลอสกับครอสกับคลินครับยิงหลอดอยู่ครับ แล้วเป็นลาเซลอสได้หลอดครับเดียลอสเจ็บหนักต้อง flicker วินชาร์จอัดเข้าไปแต่มีน็อตเทเลมครับคอยปฏิเสธครับเลสลี่เข้าไปยิงจอกเกาะครับด้านของเลดอกส์ครับ ต้องวิ่งยาวๆครับ sniper จากเลนลี่ซองใส่ฟารามิกันบริเออร์เบรกแม่ผู้เล่นของประเทศไทยเข้ามาครับ โอ้ประเทศไทยก็พยายามที่จะฝืนเล่นครับตัวโดยเฉพาะลาเซลอสนี่คือแบกจัดเลยครับในการเล่น fight ในเลนล่างครับเพราะว่าลาเซลอสได้ตัดตัว damage ได้สองตัวเลยครับเลดลี่ก็โดนลาเซลอสไปครับโอ้แล้วไปพลาดครับฟรังโก้ครับเสียให้กับมาทีสครับแล้วปวดบูบ้าของประเทศไทย เด็กไทยโซนกันอยู่สี่ตัวครับโซนกันรอเล่นจังหวะครับนี่ครับแล้วมาทีสไปกดมือใส่ลาเซลอสไม่ทันชูจะใช้ The Way of Dragon ยังเตะไม่ถึงครับกัน barrier เบรกก่อนเลยครับเพื่อไม่ให้ประเทศไทยได้ตามทันครับ โดนฟารามิกเข้าไป skill ใส่ตอดเรื่อยๆครับ แต่ว่าในการเข้าของประเทศไทยเนี่ยต้องระวังเวกซน่าครับผมมองว่าเวกซน่าคือเป็นตัวที่ทำลายเกมบุกของประเทศไทยเลยครับคือถ้าลาเซลอสก็ไปโดน skill หนึ่งของเวกซน่าเนี่ยอาจจะงานเข้าได้ครับเพราะโดนหลอนเข้าไปทีนึงเนี่ยพร้อมกับ Eternal Guard และ damage เวส skill สองไปเนี่ยแรงจัดเลยครับ เลดลี่ที่ส่องยาวๆก็เพื่อเปิด map ครับโอ้โหนี่ครับเก็บ ความมีประโยชน์ของเลดลี่ครับโอ้ยแล้วก๊อกเข้าไปลึกเกินครับตรงนั้นมีผู้เล่นของประเทศไทยเดียลอสเปิดก่อนเลยครับรัฐเลมของฟารามิกอ้าวโดนปฏิเสธทันทีครับเดียลอสฟารามิกช่วยเพื่อนสามคนครับฟิล์มทีมงานของประเทศไทยมาเติมอย่างรังโก้ ฟังโก้เดินหาเหมือนกันจะดูว่าไฟต่อไฟช็อตต่อช็อตฟังโก้ซับใส่ด้านของบริหารครับพร้อมกับ The Way of Dragon เป็นชูเก็บดาวเดียลอสไปได้ติดมาเลยครับดูว่าฟังโก้ออกไม่ได้ครับฟลามิกต้องคอย trade damage แล้วเป็นชู damage ของเลสลี่เก็บดาวของฟังโก้ไปได้ลางเซนลอดได้มาเทสในฝั่งของประเทศไทยกับเมียนมาไฟกันอยู่ที่หน้าบริเวณเลนบนครับโอ้และ sniper จากเลสลี่ครับสองใส่ชูมาฟารามิกตัดเคลียร์ใส่กรอกครับฟารามิกไล่ต่อโดนชู damage จากเลสลี่ครับโอ้และน่าจะไม่รอดแน่นอนแต่ว่ามีร่างของคลินครับสไลด์สวนมาแล้วคลินเก็บร่างของเลสลี่ไปได้เวกซน่าได้ร่างของคลินครับ โอ้ trade กันมันจัดครับตรงนี้เกลื่อนครับด้านบนต้องเคลียร์แววครับฟารามิกของประเทศไทย โอ้โห skill play ครับอย่างที่บอกแล้วว่า skill play ใครจะดีกว่ากันเท่านั้นเลยครับ เมียนมาจะลำบากเอาครับโดนชูไปตัดครับ โอ้สวัสดีคนดูทุกท่านเลยครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับใครเข้ามาใหม่ก็ทักทายเข้ามาได้ครับราเซลอสครับตอนนี้ต้องพยายามที่จะเคลียร์ผู้เล่นของเมียนมาออกไปก่อนครับ ใน team fight ต้องตัดตัว damage จากเวกซนาออกไปครับ ส่วนเมียนมาอาจจะต้องการจบเกมครับ โอ้ไปแผ่วครับเมียนมาครับไปแผ่วครับ สวัสดี สี่ร้อยสิบแปด คนดูด้วยครับอย่าลืมนะครับขอคนละหนึ่งหัวใจนะใครยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับอยู่ใน fight ต้องบอกเลยว่าเป็น fight ใกล้จะน่าจะเป็น fight ที่ใหญ่อีก fight หนึ่งของประเทศไทยก็เมียนมาเนี่ยเพราะว่าหลอดเกิดมาแล้วครับลาเซลอสเคลียร์พื้นที่แล้วครับทีมงานของเมียนมารู้ครับลาเซลอสอยู่ตรงหลอดครับ sniper จากเลนลี่ล็อกไปติดทางด้านฟารามิกส์ รับ damage ฝั่งของเมียนมาไว้ก่อนครับฟาราบิกครับโอ้แต่ว่าก๊อกไปโซนได้ดีกว่าครับตรงนั้นมีมีผู้เล่นของประเทศไทย อย่าปล่อยหลอดตัวนี้ให้กับเมียนมาเด็ดขาดครับในฝั่งของเด็กไทยครับแต่เด็กเมียนมาต้องการหลอดครับดูว่าใครจะได้ครับเป็นการเปิดไฟแน่นอนครับตรงนี้มีหลอดแล้วโดนดึงด้วยครับอุ้ยฟังโก้ไปแม่นครับแล้วมีน้องมันคอยเรามาครับเลนลี่ลอสแปมสกิลใส่ครับเลนลี่จะยิงปีสปอร์ตด้านหลังแล้วเทเลมของฟลามิงเดี๋ยวลอสแกมาได้ของลาเซลอสไปได้เสียลาเซลอสไปแต่ฟลามิงก็ไปเทใส่ด้านของกรอกครับอู้แล้วไปเสียคลินครับฟังโก้แอนฮุกมาเลนลี่เก็บหน้าของฟลามิงออกไปได้เดียลอสไล่ฟรังโก้ฟิกเกอร์ตีใส่ซอไวซีโดนเอาเดนสกิลจากเดียลอสเก็บเราฟรังโก้ไปได้เลดลี่มายิงใส่ทูดาเมจครับยิงอัดใส่เรื่องฟารามิกแต่ตอนนี้เมียนมาต้องกลับไปเอาหลอดครับ โอ้โหนี่ครับต้องเล่นหลอดเลยครับเพราะว่าไปได้ครับ โอ้โหเลดลี่ก็ไปฟรีด้วยครับงานเข้าเลยครับ มาทีน่าจะเปิดหลอดครับสองคนของประเทศไทย เข้าไปป่วนต่อครับประเทศไทยครับเดียลอสเจาะยาวๆครับอ้าวแล้วไม่มีนัทเลมโยกหลบได้ครับฟารามิกฟารามิกกับเดียลอสครับแล้วชูไปได้เลสลี่หลวงได้เฉยครับชูของประเทศไทยมาทิศเข้าไปดิซิเมนชั่นติดแล้วไปเก็บชูครับสามคนของประเทศไทยต้องรีบสวนบ้างยังไม่มีใครได้ลอดครับอาร์เซนอลการ์ดไล่ตีลาสลอสแฟนทอมสแลชออกไป โอ้โหจังหวะใครจังหวะมันจริงๆครับในไทยกับในเมียนมาครับไทยกับเมียนมาครับตอนนี้ไทยกับเมียนมาเดียลอสจะไปเจาะด้านของคลินครับนัทเลมของฟลามิกช่วยได้ครับแล้วไม่มี skill เล่นครับเดียลอสคอนซิลของฟรังโกแอนฮุกหนึ่งเข้ามาครับแต่มี damage เวทของเวสลาเด็กไทยกับเมียนมาบวกกันอยู่ครับเดียลอสเก็บฟรังโกไปได้เสียฟรังโกให้กับเมียนมาครับประเทศไทย โอ้โหเปิดหลอดเลยครับมาทีของเมียนมาครับ สี่ร้อยหกสิบคนดูครับห้าร้อยต้องมาแล้วครับห้าร้อยต้องมาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์ห้าร้อยคนต้องมาเลยครับแล้วเป็นเมียนมาที่ได้หลอดครับ โอ้โหสิบสี่นาทียี่สิบเก้าต่อสิบเก้าครับการเงินในฝั่งของเมียนมานำ สี่หมื่นเจ็ดพัน ครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน ต่อ สี่หมื่นสามพัน ครับโอ้ต้องเคลียร์ wave ครับประเทศไทย ประเทศไทยต้องเคลียร์ wave ให้ได้ครับตอนนี้ครับ โอ้เพราะเดี๋ยวหลอดจะมาครับ ตอนนี้เมียนมาผมมองว่าน่าจะ standby ครับรอเล่น wave พร้อมรอครับ tower ได้เปรียบครับการเดินเกมได้เปรียบกว่าประเทศไทยครับเมียนมา sniper จากเลดลี่ครับไปเปิดแบบครับ เจอฟาลามิกครับเข้าไปจะเอาต่อครับดาวแมน The Way of Dragon ยังไม่ใช้ครับโอ้เลดลี่ครับไปยิงใส่คลินครึ่งหลอดฟารามิกหลอดนะเริ่มกอกจะเข้าไป wind charge ครับเอาแล้วเหมือนจะมีประเด็นหรือเปล่าครับในเกมนี้ด้านล่าง wave Lord ในเลนกลางมาทิศทำเลนบนด้วยครับเพื่อที่จะเข้าสามเลนครับประเทศไทยด้านล่างต้องรีบจัดการ wave แล้วรีบไปกันครับไม่งั้นน่าจะเสีย tower ให้กับหลอดแน่นอนครับ โอ้วุ่นวายอีสปอร์ตไปหมดแล้วฟังโก้เจ็บหนักเอเทนอลการ์ดเสียให้กับเวกซนาเป็นเมียนมาที่ได้ถึงสองงานเข้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทย sniper จากเลดลี่สองครอสและลาเซลอสสไลด์จะล้วงตัวด้านหลังมีกรอกครับคอยกด Power of Nature ไล่ทางด้านลาเซลอสเลนบนเสียก่อเกิดครับชูไล่เตะแล้วครับแล้วจะเอาหน้าของมาทิสได้ได้ครับไล่ยาวๆคลินฟิกเกอร์ยิงพร้อมกับช็อตกันอัดเก็บมาทิสไปได้ ยังไม่จบครับประเทศไทยบอกยังไม่จบครับมาเลยครับเมียนมาบอกบุกมาได้เลยครับโอ้โห เมียนมาบอกบุกไม่ไหวครับ
Kullanıma hazır.
โอ้ต้องกลับไป set wave กันใหม่ครับเมียนมาครับ
Savaş büyüsü
โอ้แลกกันช็อตต่อช็อตจริงๆครับสามสิบต่อยี่สิบครับแล้วโดนครับกรอกมาเจอผู้เล่นของประเทศไทย เวกซันน่าครับมาครับโอ้ไม้มาปีครับเช็คครับในป่าเจอผู้เล่นของประเทศไทยอยู่ครับฟรังโก เนี่ยส่องหาอะไรครับเจอลานเซนลอสเดี๋ยว แบบนี้ก็เป็นเป็นเหมือนดาบสองคมครับในการใช้ sniper ของเลนลี่ครับคือเหมือนเลนลี่ก็เปิดจุดด้วยครับ เปิด map ให้เพื่อนแล้วก็เปิดจุดให้ตัวเองครับอ้าวแล้วไปเจอผู้เล่นของประเทศไทยฟังโก้มีอาเทนาของฟังโก้กระชากมาแอนฮูครับดึงมาโคครับโดนครับ skill ของเวสนาใจโลการเลสลี่เคลียร์ชั่วไปตัดตัวล้วงไปได้ครับเมียนมาเหลือประเทศไทยสี่คนครับแล้วกระชากมาครับวิญญาณหลุดครับเราโดนเต็มๆครับไอเทนอลการแล้วเป็นฟารามิกรัตเลมจะช่วยได้หรือเปล่าเลสลี่ยิงฟรีด้านหลังเก็บฟรังโก้ไว้ได้ประเทศไทยไม่น่าจะไหวแล้วเป็นฟารามิกเก็บเราของกออกไปเลสลี่น้ำเกลเก็บฟารามิกและนี่คือเมียนมา โอ้โหเมียนมาสุดจัดครับเล่นได้เล่นกับประเทศไทยเอาจนได้ก็เล่นกลางครับนาเซลอสตัวเดียวเหงาเงาครับจากการเล่นบอลด้านของซิกกี้เคลียร์ wave ในเลนกลางกับมีด้านนาวกี้ครับ sniper เข้าไปครึ่งหลอดหลบไม่ทันครับอุ้ยแล้ว wave มาด้วยครับด้านล่างครับมาพร้อมกับนั่นเดียลอสครับมาทีเข้าไปลำคอยแล้วโดนเดียลอสกันโดนเข้าไปซิกกี้ไม่รอดจากเดียลอสครับชูเข้าไปเดอะเวออฟดากอนครับแต่ตรงนั้นยังมี wave กับนอกมาทิสครับฟารามิกต้องรีบมาเคลียร์เลน wave เข้าบ้านของประเทศไทยยังจบไม่ได้ครับฟรังโก้เกิดมายังกันอยู่ครับประเทศไทย คอนซิลจะเล่นสวนตรงนี้เลยหรือเปล่าประเทศไทยครับไม่ครับ โอ้ยังไม่กล้าเข้าครับเมียนมาเลือกที่จะเปิดหลอดต่อครับสิบเจ็ดนาทีที่เป็นสิบเจ็ดนาทีที่สุดมันครับ โอ้โหดูครับอ้าวเลดลี่ไปได้หน้าของฟาราบิกแล้วได้สองครับเมียนมาเสียสองแบบนี้เข้าทางเมียนมาแน่นอนครับประเทศไทยครับ
Takımın lordu
โอ้มันเล่นยากครับอย่างที่บอกเลยว่ามีเวกซันน่าครับมันทำให้การเดินเกมของประเทศไทยมันยากครับโดยเฉพาะใน team fight ครับจูจะเข้าไปเปิดก็ไม่ได้ครับ เวกซันน่ารอ spam skill ใส่ครับราทิสเข้าไปลำมันคอยครับเลสลี่เดินอยู่ครับ sniper พยายามที่จะเอาต่อครับครินครับกระจาย damage ใส่กล้องครับ รอรอเลยครับเมียนมาครับน่าจะรอรอเลยครับเมียนมาครับ sniper จากเลสลี่ครับส่องเร็วยาวครับส่องเรื่อยๆครับเพื่อเปิด vision ครับ โอ้น่าจะได้ปิดเลนล่างโดน skill ของเวสนาไปครับประเทศไทย มีอะไรต้องช่วยกันใส่แล้วครับในช็อตสุดท้ายอ้าวโดนเอ็นเทนอลกาดสวยจัดก็เมียนมาแต่นักเลนของพลมิกช่วยไม่ทันกรอเก็บหน้าของครอนออกไปครับคลิมเสียไปแล้วครับและโดนกระชากมาเมียนมาตีป้อมเลยครับตอนนี้นอกนักเลนของพลมิกพลมิกเคลียร์มาทีแล้วเมียนมาได้ไปสองเลดลี่แล้วฟรังโกเก็บเดียลอสลาเซนลอสเก็บเลดลี่แต่ป้อมจะแตกประเทศไทยกันได้หรือเปล่ารอตีบ้านแล้วเรียบร้อยครับเมียนมาชนะในเกมสุดท้ายครับ โอ้โหเมียนมาครับไม่ยอมแพ้ สามศูนย์ ครับเมียนมาบอกขอ สองหนึ่ง ครับวันนี้ โอ้โหสุดเกินนะเมียนมานะ สุดเกินสุดมันนะครับก็เป็นเมียนมาที่ตีไข่แตกมาเป็นสองต่อหนึ่งและเรียบร้อยครับในวันนี้นะผลสรุปแล้วประเทศไทยชนะไปสองต่อหนึ่งเกมครับ